Solo trip คนเดียวก็เที่ยวได้ บางทีเราว่างเพื่อนไม่ว่าง จะไปทริปยังไงคนเดียวให้ปลอดภัยและประหยัดตามครูลี่มาค่ะ
ค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวแบบ solo trip นะคะ ใครที่ไม่รู้จัก solo trip นะคะอาจจะเคยได้ยินว่าเดี่ยวกีตาร์นะคะโซโล่กีตาร์นั่นก็คือมาเที่ยวคนเดียวนั่นเองนะคะ ประมาณแบบคนเดียวก็เที่ยวได้นะคะ วันนี้ครูลี่ก็มาคนเดียวเนาะแล้วก็ จะพามาที่น้ำตกโพสาลีนะคะ อยู่ที่จังหวัดชุมพรนี่เองนะคะ แล้วก็ถามว่า นอกจากจะพามาเที่ยวแบบโซโลแล้วต้องมีทิปถูกไหมทิปก็คือแบบข้อปฏิบัติว่า เฮ้ย จะต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะได้ทริปที่แบบทั้งปลอดภัยและประหยัดหรือว่า double S นะคะ safe and safe tips when traveling solo ค่ะแล้วก็การมา solo trip นี้นะคะครูลี่มีทิปห้าทิปนะคะ ที่จะทำให้เรา safe นะคะ คือปลอดภัยอ่ะทุกคนคะแล้วก็ safe นะคะ คือประหยัดด้วยนะคะ มี ห้า วิธีเองค่ะ คือขั้นที่ หนึ่ง ค่ะ เราจะต้อง do some research ค่ะ คือทำวิจัยมาก่อนค่ะ ค้นหาก่อนว่า เฮ้ย จะมาที่เนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วก็เขา มีอะไรดีบ้างนะคะ หาข้อมูลต่างๆ ว่ากันเถอะนะคะสองค่ะ stay connected นะคะ แปลว่าบอกคนใกล้ชิดเราก่อนว่า เราจะไปที่ไหนนะ และบอกพิกัดเขาหน่อยนะคะเผื่อสาบสูญจะได้ตามเจอนะสามค่ะ จะต้อง be aware ค่ะ มาคนเดียวต้องมีสติตลอดเวนะทุกคนสี่ค่ะ buy insurance นะคะ ซื้อประกันไว้หน่อยนะคะ ไม่ว่าประกันรถยนต์ประกันตัวเองนะคะ แต่จริงๆ ไม่ได้หมายถึงประกันขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวครูลี่จะลงไปเล่นน้ำครูลี่ก็เช่าห่วงยางบ้าง life jacket บ้างนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ have emergency plan ค่ะ เราต้องคิดตลอดเวลาว่าถ้ามีอะไรฉุกเฉินเกิดขึ้น จะทำอย่างไรนะคะ แค่มี ห้า อย่างนี้ติดตัวทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะ You ready for solo trip ค่ะ และทุกคนคะครูลี่จะบอกว่าถ้าเรามา solo trip แล้วเราได้อะไรบ้างนะหนึ่งเลยค่ะ confident ค่ะ ทุกคนจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเราจะต้องไปคนเดียวทำอะไรคนเดียว และสองค่ะ ทุกคนจะกล้าตัดสินใจมากขึ้นนะคะ making your own plan และสุดท้ายค่ะ เราจะมีอิสรภาพทางการตัดสินใจและอิสรภาพในทุกๆอย่างค่ะ you จะรู้สึกถึงความมี freedom ค่ะ แล้วใครที่ไปเที่ยวไหน solo trip ที่ไหน คอมเมนต์บอกครูลี่ได้นะคะครูลี่จะมาอ่านนะ see you ค่ะ บ๊ายบาย จำไม่ได้ มีอะไรบ้างวะ